สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เมื่อนี้ผม กับได้มา ถ่ายคลิป ถือว่าถ่ายคลิปโดยบังเอิญ นะครับผมอยู่ยังถนน หรือว่าปากทางเข้าไปยังศาลเจ้าพ่อขุนหาญบ้านดอนขาม หมู่ที่สามนะครับ ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นะครับผมนี่คือ ทางนะครับ จะเข้าไปยังศาลเจ้าพ่อขุนหาญนะครับผม ที่มองเห็นนะครับ ทางเจ้าหน้าที่หรือว่า พี่น้องหรือว่า ลูกหลานของ เจ้าพ่อขุนหาญนะครับเพิ่นก็ได้ นำน่าจะเป็น หินหรือว่าเป็นสิ่งของต่างๆพี่น้องนะครับไปถวายไปกราบไปไหว้เนาะเออพี่น้องก็ไป ขอโศกขอลาภ ยังศาลเจ้าพ่อขุนหาญนะครับผม ผมเนื่องจากว่าเนาะเนื่องจากว่ามีรถครับมอเตอร์ไซค์นะครับ สองคันนี้นะครับพี่น้องนะผมสองคันนะครับผม ต้องขออนุญาตนะขออนุญาตเจ้าของรถกันแล้วกันนะผม สองคัน ทะเบียน สี่หกแปดศูนย์ นะครับผม และ หกศูนย์หนึ่ง นะครับผมหกศูนย์หนึ่ง นี่นะครับผมได้ เฉี่ยวส้นกัน ส่วนนี้คือรถที่ ครับ เป็นจีมาให้กำลังใจกันนะครับนี่ของประชาชนนะครับผมอ่า นี่คือจุดที่นะครับรถเฉี่ยวส้นกันเนาะสาเหตุก็เพราะว่าอีกคันหนึ่งจะไป มุ่งหน้าไปยั่ง อำเภอโพนทรายนะครับอีกคันหนึ่งจะ เลี้ยวขวาเข้าไปยังศาลเจ้าพ่อขุนหาญนะครับผม ก็เลยเฉี่ยวส้นกันนะครับตอนนี้คนเจ็บ มีสามคนนะครับ ถูกนะพี่น้องนำส่งโรงพยาบาลอำเภอโพนทรายแล้วนะครับ พี่น้อง เอ่อส่วนสาเหตุนะครับใครผิดใครถูกก็ เป็นหน้าที่ของ เจ้าพนักงานสอบสวนเพิ่นจะนะครับสอบสวนนะครับนั่นคือทาง กฎหมายนะครับ หลายคนก็ ถามกันเนาะเป็นเรื่องปกติเพิ่นว่ารถเฉี่ยวกันของกันก่อกันส้นกัน นะครับอยู่ปากทางเข้าศาลเจ้าพ่อขุนหาญบ้านดอนขาม นะครับ หมายเลขทะเบียนนะครับมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันนะครับ สี่หกแปดศูนย์นะครับผม สี่หกแปดศูนย์ อีกคันนึงครับก็ หกศูนย์หนึ่งตัวนี้ก็คือเนาะอ่า เก้าสี่เก้าสี่นี่คือรถ คุณหญิงลักษณ์นะพี่น้องตัวนี้เพิ่นกำลังนำคนเจ็บไปยังโรงพยาบาลอำเภอโพนทรายนะครับอันนี้ สามหนึ่งสองคือรถ ของผมเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็นะครับได้นะครับรถรถจากโรงพยาบาลอำเภอโพนทรายได้นำนะครับ คนเจ็บนะครับคนเจ็บ ไป ส่งโรงพยาบาล เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อสักครู่รถก็ติด ติดประมาณสัก บวกซ้ายขวานะครับผมเกือบหนึ่งกิโลนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ รถนะครับขอบคุณรถ รถใหญ่เนาะที่มา ขวางทาง ไว้บ่ให้รถเล็กรถปิกอัพแลนนะครับผม เออเพราะว่าเมื่อกี้นี่ผมเห็นครับ ผมสอบถามจากพี่น้องที่เป็นเจียวหญ้าหาปูหาปลาอยู่น้ำมุยเป็นว่า ต้องขอบคุณรถพ่วงที่มาขวางไว้บ่ให้รถปิกอัพวิ่งไปวิ่งมาพี่น้องผมมาเหยียบ คนที่กระเด็นตกลงจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมเป็นการดีนะครับผมเป็นการดี เป็นการดีนะครับเป็นน้ำใจคนไทยพี่น้องนะครับผม ส่วนว่านะครับใครผิดใครถูกหรือพี่น้องบาดเจ็บ เจ็บแห้งเจ็บคอยขนาดไหนผมก็ยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่าไปลงโรงพยาบาลก็ผมมาไม่ทันพี่น้องมาบ่ทัน กับเรียนมาเราไปส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับผม ขอบคุณพี่น้องขอบคุณเจ้าหน้าที่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จาก โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.อำเภอโพนทรายเนาะที่มา อำนวยความสะดวกที่มาดูแลที่มาทำหน้าที่ของท่านนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ